ช่วงแอปและเครื่องมือสำหรับคนที่ทำอาชีพร้านซักอบรีดนะฮะ
อ๋อ
คือสมัยใหม่นี้นะครับเวลาเราซื้อเครื่องซักผ้ามาเนี่ยสมมติเราไม่ได้ใช้เป็นระบบแฟรนไชส์เราซื้อเครื่องซักผ้ามาทำเป็นระบบซักอบรีดในครัวเรือนของเราเองแบบเล็กๆนะครับ
ครับ อืม
ทุกเครื่องซักผ้าเดี๋ยวนี้มีความสามารถในการต่ออินเทอร์เน็ตเป็น IoT
อ่า
สามารถสั่งงานผ่าน Application ได้
อืม
มันก็ช่วยให้เราสะดวกมากขึ้นบางทีเราวิ่งไปส่งผ้าลูกค้าใช่ไหมฮะอยู่ระหว่างทางอาจจะใส่ผ้ารอเอาไว้หรือว่าสั่งจบปุ๊บสั่งอบสั่งเปลี่ยนคำสั่งได้หมดเลย
อ่า อืม คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเครื่องซักผ้าอนาล็อกรุ่นเก่ามีปัญหาที่ว่าพอจบหนึ่งคำสั่งแล้ว
ครับ ใช่
มันเสียเวลาเปล่าๆปี้ๆไปจนกว่าจะมีใครมาสั่งอะไรมันเพิ่ม
ใช่
แต่ว่าด้วยการที่มันสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปเนี่ย
ฮะ
ทำให้ลดเวลาทำให้งานของเราต่อเนื่องได้มากขึ้น
ใช่นะครับทุกแอปเลยนะครับอย่างเช่นอย่างเครื่องซักผ้าที่เขานิยมใช้กันก็เป็น LG Samsung นะฮะเขาก็จะมีแอปของเขาอย่าง LG เนี่ยตัวนี้เป็น thinkQ นะฮะถ้าเป็นอีกหน้าหนึ่งครับลองเคาะไปดูครับฟึบอีกหน้าหนึ่งก็เป็น
อืม
Samsung Samsung ก็จะมี SmartThings
อืม
นะฮะแอปตัวเดียวสามารถควบคุมเครื่องไฟฟ้าของแต่ละยี่ห้อได้ทั้งหมดเลย
อ่ะ
นะครับก็เราสามารถสั่งงานล่วงหน้าได้บางที นอนตื่นดึกๆนะฮะใส่ผ้าชุดที่จะซักเอาไว้
อืม อ่ะ
ตื่นเช้ามาปุ๊บลุกขึ้นมาจากเตียงนอนสั่งซักเลย
เออ
ก็ไม่ต้องเสียเวลาลงมาที่เครื่องเพื่อเปิดสั่งงาน
อืม
นะครับก็ช่วยให้รวดเร็วยิ่งขึ้นได้นะครับแล้วผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือสมมุติว่าเป็นแฟรนไชส์เนี่ยอย่างอันนี้คือ Washcoin
อืม
จะให้ดูหน้าแอปว่าที่เราสามารถสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ดูได้ว่ามีเครื่องไหนว่างบ้างสำหรับสาขานั้นนี่ครับหน้าตาแอปเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นแฟรนไชส์ถ้าคุณอยากจะได้แบบนี้คุณต้องไปซื้อระบบเขามาติดตั้ง
อืม อืม
แล้วก็สามารถให้บริการลูกค้าได้นี่นะครับ ส่วนของซักอบรีดมีประมาณนี้ครับ